เรื่องสมมูลของประพจน์ใครทำไม่ได้ตายแน่
เขาให้ประโยคมาใช่ไหมแล้วก็ถามประโยคที่สมมูลก็คือประโยคที่มีความหมายเนี่ยนะครับมีข้อเท็จจริงเนี่ยเหมือนกับประโยคนี้เลยแต่ว่าเขียนต่างกันจะเขียนยังไงนะครับน้องลองทำดูก่อนทำได้ไม่ได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวมาฟังพี่ส่ายเฉลยกันนะครับโอเคพี่ส่ายจะเฉลยแล้วนะตั้งใจฟังนะครับเริ่มอย่างนี้นะครับน้องเห็นคำว่าถ้าใช่ไหมครับกับคำว่าแล้วแปลว่ามันก็คือเครื่องหมายตัวนี้เครื่องหมายถ้าแล้วโอเคไหมครับจากนั้นอันนี้บอกว่า8ไม่น้อยกว่า7เราก็ตั้งชื่อมันเป็น p เห็นไหมอีกอันนึงก็คือ8เป็นจำนวนคู่เราก็ตั้งชื่อมันเป็น q นั้นประโยคนี้คืออะไรประโยคนี้คือถ้า p แล้ว q นั่นเองถูกไหมครับน้องก็มาคิดว่าไอ้ถ้า p แล้ว q เนี่ยมันจะสมมูลกับอะไรได้บ้างโอเคมาดูแบบที่1ก่อนถ้าพี่ส่ายโยน not ไว้ข้างหน้ามันจะกลายเป็น not อะไรครับ not p หรือ q คุ้นไหมคุ้นไหมโอเคนะแต่พี่ส่ายทำได้อีกแบบหนึ่งพี่ส่ายใช้สมมูลว่าหน้าไม่ใช่หลังหลังไม่ใช่หน้าคงเครื่องหมายถ้าแล้วไว้เหมือนเดิมหมายความว่าให้น้องมองตัวหน้าและบอกว่าตัวหน้าไม่ใช่ตัวหลังก็คือเป็น not อะไรครับเป็น not q หน้าไม่ใช่หลังโอเคไหมจากนั้นพอน้องมองตัวหลังไม่ใช่ตัวหน้าก็คือ not อะไรครับ not p ดังนั้นจึงสามารถเขียนแบบที่1นะครับเอาแบบที่1ก่อนนะแบบที่1ก็เขียนว่า not p p เนี่ยคือ8ไม่น้อยกว่า7ถ้าน้องใส่ not เข้าไปตัดคำว่าไม่ทิ้งเลยก็กลายเป็น8น้อยกว่า7นะครับพี่เขียนว่า8น้อยกว่า7โอเคไหมจากนั้นมันเชื่อมด้วยหรือพี่ส่ายก็ใส่เข้าไปแล้วก็บอกว่าหรือต่อไป q คืออะไร8เป็นจำนวนคู่8เป็นจำนวนคู่เนี่ยแบบที่1แบบนี้เขียนได้แต่ถ้าเกิดแบบที่2ล่ะ not q ใช่ไหมมีเครื่องหมายถ้าแล้วด้วยน้องก็ต้องเขียนคำว่าถ้าก่อนถ้าแล้วอย่างนี้รอไว้เพื่อยืนยันเครื่องหมายถ้าแล้วจากนั้นเว้นตรงกลางไว้เดี๋ยวจะมาเติมกันว่าอะไรตัวหน้าคือ not q q คือ8เป็นจำนวนคู่ใส่ not เข้าไปก็เขียนว่า8ไม่นะครับ8ไม่เป็นจนจำนวนคู่โอเคไหมตัวนี้คือ not p p คือ8ไม่น้อยกว่า7ถ้า not ก็ตัดไม่ทิ้งก็คือ8น้อยกว่า7อย่างเงี้ยได้อย่างเงี้ย perfect โอเคปะเป็นโจทย์ที่สวยอะพี่ชอบอะโอเคปะ